เออชนตัวนั้นไม่เป็นไรหรอกแจงชนไม่ออกหรอกแจงเอ้ยเฮ้ยมีจะเต้นมาลูกเงียบนี่อุ้ยเงียบนี่โอ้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  วันนี้ไม่มีโชว์วันนี้มีนะครับแต่เราไม่ได้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวก่อน นี่พี่น้องหมูอยู่ตรงนี้ฮ่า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  นี่พี่น้องหมูอยู่ตรงนี้แจงเห็นไหม <laughs> ทางนู้นก็มี แต่ทางนี้ใกล้กว่านะแจง นี่พี่น้องหมูย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับไปแล้ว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  เดี๋ยวมาเช็คชื่อกับพี่น้องหมูก่อนนะครับ ไหนเช็คดูซิมีกี่ตัว ปั๊บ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  ยังยัง เฮ้ยเจ้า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  คิดถึงจังเลยไม่ได้เจอกันตั้งนานเยอะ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 มีเตะดินใส่มีเตะดินใส่ โอ้ มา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  ถอยถอย เอ๊คิดถึงจังเลย เอ๊ เดี๋ยวพามาดูพี่น้องหมูก่อน อ๋ออันนี้เขาแยกลูกแล้วนะครับตัวนี้จะไม่ค่อย เอาเอาเอาดูสิครับผมลูกเล็กๆเยอะๆเต็มเลยนะครับผม นี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพามาเล่นกับพี่น้องหมูมาเล่นฟางทำไมลูก อ่าเรียบร้อยผ้าใบมับ ถอยถอยมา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 ปะ อึ๊บ เดี๋ยวหาพี่น้องหมูดีกว่าเฮ้ย เฮ้ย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  วันนี้ไม่มีเสียงนะครับวันนี้นี่นี่ไอ้เสียงไปไหนเจ้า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 หมูร้องขอชีวิตแล้วนะครับผมเจ้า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  เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว ไหน ไหนนับดูซิมีกี่ตัว ฮะนับดูซิพี่น้องหมูมีกี่ตัวลูก เอาเอาเอาไปจับอะไรนั่นคืออะไร <laughs> นี่มีการโยนถุงใส่นะครับผม ไปนี่นี่นี่ข้องนี้ยังมีลูกแจ้งแจ้งเนี่ยแจ้ง มาแจ้งมา เฮ้ยจุดจุด จุดจุดจุด บับนี่แจ้งแจ้งแจ้งถอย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 มันจะหักมันจะหัก ถอยถอยถอยมาถอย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 นี่พี่น้องหมูปลอดภัยเยอะนะครับพี่น้องหมูปลอดภัยมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับผม เน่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 ตรงนี้ก็มีลูกนี่เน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 ่ นี่นี่นี่ จะชนสังกะสีไหมเนี่ย นี่คอกนี้ก็มีนะครับผม เฮ้ยทีกี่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  ฝากเลี้ยงหมูแค่สักตัวได้ไหมครับพ่อยูเซ่ก็ถึงยุบแจ้งขอบคุณครับผมคุณไอ้กอไผ่นี่น่าจะไปทำด้ามคลาดนะ เออเออเออ ปะก็ก็พูดตีอ๋อเยอะเยอะมันจะเด่นมากจริง เออเอออ่ะกินก็กินเดี๋ยวให้กินก่อนนะครับผมทุกคน อ่า เอาอันนี้ถอนรากของโคนมาเลยเนี่ย เอา โอ้ยโอ้ยมันจะดีนะผมนั่นเสียวจังเลยโอ้ย เอาเอาลากมาแล้ว แล้วจะลากไปไหนแจง โอ้ย สวัสดีครับพี่เก่งนะครับก็ก็ ดันแล้วดันแล้ว โดดผมเออปากไอ้เอ้ยโอ้ยโดดผมจริงๆด้วยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เสียงตุ๊บเลยเมื่อกี้โอ้ โอ้ ไม่มีอะไร โอ้ย ว่าแล้วโดนผมผมว่าแล้วยังไงก็โดนหลบไม่พ้นแน่นอน รู้ทั้งรู้นะครับว่าจะโดนแต่ก็แต่ก็ยอมให้เธอโดนนะครับ นั้นนั้นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยเนาะ ปะปะเบื่อเต้ถอยถอยเอ้ยเอ้ย ไอ้ โอ้ย ดูสิครับ โอ้ ตบเลยนะครับผม โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ระวัง ระวังกิ่งดีดใส่หน้าแจงดีดใส่ผมนี่แหละครับผมพี่โอ เดี๋ยวผมพามาดูพี่น้องหมูตัวเล็กๆให้กินแป๊บเดียวนะครับจะหมดแล้วหนึ่งต้นนะครับ พี่น้องหมูเยอะมากนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าแยกต้องให้ผสมอะไรกันยังไงนี่ไอตัวนี้ก็ท้องนะครับนี่ ไอตัวนี้ตัวผู้ นี่นี่ลังแอนแอนนะครับ นู่นลูกตัวเล็กทางนู้นสิบแปดตัวนะน่าจะสิบ สิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย ทางนู้นนะครับ สิบ สิบกว่า กินได้ทุกอย่างนะครับเลี้ยงง่ายนะครับไม่ต้องทำคลอดนะครับผม อันนี้นะครับ ลูกหมูตัวเล็กๆเยอะเพียบเลยนะครับผม มาแล้ว มาแล้ว กินอิ่มแล้วก็มาแล้วนะครับ นี่นี่มีขาเคลียร์เอ๊ะเอ๊ะนี่มีขาเคลียร์ ขาเคลียร์ขาเคลียร์ เคลียร์อะไรแจงฮะหนูจะเต้นบ่ลูกเงียบนี่อุ้ยเงียบนี่โอ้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  นี่นี่เป็นยังไงล่ะเจ้าของพื้นที่มาแล้ว <laughs> โอ้ยมันทำไมมันฟุ้นจะแจง เฮ้ย เอามานับดูสิเอ๊ะเสียงมาแล้ว ตัวเล็กตัวน้อยน่ารักพอดีปากแจงเลย นะครับ นี่นี่ขูนะครับแจงขูไว้เมื่อก่อนผมนอนข้างบนนี้เลยครับแล้วก็นอนข้างล่างนี้นะครับนอนพ่อพ่ออยู่นี่กับแม่หมวยนะครับ แจงพังข้องมวย จับกันสนุกแน่นอนนะครับผม ตัวเล็กน่ารักนะครับพี่น้องหมูนู้นตัวเล็กๆไปทางนู้นนะครับ เห็นไหมครับ น่าจะ ฝั่งฝั่งนี้น่าจะเกิดหลังเออฝั่งฝั่งตัวเยอะๆตรงเนี้ย อันนี้นี่เกิดตอนพ่อผมเข้าโรงพยาบาลใหม่ๆนะ เกิดเกิดวันเดียวกันเลย โอ้เจ้า ถอยถอยถอยมาก่อน ตั้งรักตั้งรักเออปะปะปะมวยมวยมวย ก็ลูกเยอะมากนะครับชุดนี้เกือบสามสิบนะครับผม เอ้ยเจอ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  เออชนตัวนั้นไม่เป็นไรหรอกแจงชนไม่ออกหรอกแจงเอ้ย เฮ้ย มีใครเป็นไรไหม เช็คดูสิ หมูปะวะ ผมอุตส่าห์ ผมอุตส่าห์ว่าไม่ล้ม ผมอุตส่าห์ว่าไม่ล้ม พังทั้งแผงเลย วันนี้วันนี้ได้งานแล้วนะครับวันนี้ทุกคนวันนี้ได้งานแล้วนะครับ ช่างแพงเลยนะแจงดูสิ ยังอีกยังอีกถอยถอยเดี๋ยวข้อมันจะแตกถอยมา ไม่ทับนะครับไม่ทับไม่ทับไม่ทับดูแล้วไม่ทับเลยครับ โอ้ย ไม่ได้ทับไม่ทับลูกหมูเลยครับมัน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 โดนข้อก่อนนะครับโดนข้อก่อน ผมบอกสาวว่ามันแข็งแรงนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แข็งแรงอะไรเลยนะครับ อะไรเองเกินอะไรจุ๊บแจง ตัวเล็กๆไม่เป็นไรนะครับตัวเล็กๆหนีทันนะครับ พอดีเลยได้ไม้มาทำข้อหมูอีกนะครับผม หัวจะปวดอีกแล้วนะครับผมได้งานแล้ววันนี้ได้งานแล้วน่าจะทั้งวันนะครับผม ก็ผมจะทำคอกต่อออกมาอีกนะครับอีกล็อกหนึ่งนะครับ เนี่ยกลัวผมว่างนะครับก็เลยหางานให้เลยนะครับผมพอดีเลยได้ไม้นี้มาพอดีเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราก็มาทำงานกันเดี๋ยวบอกคุณเด่นชัยทำตัวเองตกใจตัวเองเนี่ย